อ่ะทำไมยังบอก stream ออฟไลน์อยู่วะ เอาดี แล้วกูค้างอะไรหน้านี่เนี่ยโอ้ตายแล้ว ผมว่า ตอนนี้มีไหม หน้านี้ผมว่าไม่มีอ่ะต้นนี้ไม่มีชัวร์ เห็นไหมมันไม่ใช่ต้นที่มันจะเอามาเว้ย นี่อยู่ไหนวะ ฝั่งนี้เหรอ อุ้ยตายตาย จริงๆเราคราฟยาคือวิธีการคราฟยาใช่ไหมมันก็จะบอกอันนี้อยู่ ยาใช่ไหมผมต้องใช้อะไรใช้ยาง ยางจากต้นไม้ไม่ใช่เสาไฟอ่ะไอ้พวกนี้แม่งเรากินเราได้ด้วย
No water filtration tablets needed.
อยู่นิ่งบ่ได้อยู่นิ่งบ่ได้ โอ้โหแมงมุมพระเจ้าค่ะ อย่าเด้ออย่ามานะ อืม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  ตายตายกูตาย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 แล้วตายแล้ว ไม่ผมต้องรีบไปหานี่ด่วนอะหาขอนไม้ด่วนเลย เห็นนะเห็นอยู่เฮ้อ เออนี่ไง ไงมาเจอต้นนี้ได้วะ นี่แหละคือสิ่งที่ผมมาตามเก็บ นี่ นี่เลย นี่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  ผมจะเออจริงๆผมเก็บไปเยอะทำไมวะ แต่ว่าบางอย่างอ่ะผมกล้าพูดไว้ให้นะว่า มันใช้นะมันต้องใช้โต๊ะในการคราฟเว้ย บางอย่างมันก็ใช้ธรรมดาได้เลยไง
It's getting quite late. I should construct some shelter and get some sleep.
สร้างเพิงหมาแหงน เพิงหมาแหงนคืออย่างวะ เกมนี้เอาจริงนะมันเพิ่งอัปเดตภาษาไทยมาเว้ย ไหนวะเพิงหมาแงน นี่เหรอ ใบนี้หาได้ไงสิ่งที่ใช้ในการผสม ก่อนที่จะไปหาหมาแงนตอนนี้กูจะตายแล้วเนี่ย ก่อนอื่นอะเรามาดูขวานกัน ขวานยังไม่ได้อะตัดต้นไม้ได้เหรอเนี่ย มันตัดได้ด้วยเหรอวะ เดี๋ยวนะ มันสลับไม่ได้วะ อะไรวะเนี่ย อ๋อ หูหู มีแบบนี้ด้วยเหรอ M แผนที่ เอา เออ ตัวมอด อันนี้คือตัวมอด
Wow, I've never seen what the front of the box looks like before. Lemon Crime. Huh, catchy name.
สำรวจธรรมชาติอะไรครับพี่ ใจเย็นครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตรงหน้ากล่องมันจะมีพวกน้ำอะที่หยดลงไปแล้วมีอาหารอยู่ มันจะกินได้ทั้งสองอย่างเลย อันนี้ไง นี่ไง ไปเต็มแล้ว แต่ว่าเลือดอะยังไม่เต็มชัวร์ เราก็จะต้องไปหาเลือดเว้ย หาเก็บเนี่ยแถวเนี้ย ไหนวะ เออ นี่ไง เนี่ยมันจะขึ้นแถวๆนี้แหละ นั่นยางนี่ เห็นไหม เราต้องใช้ยางอย่างน้อย2อันเว้ยคุณ นี่ ที่นี่มดเยอะ อันนี้ก็เก็บได้นะ นี่นี่นี่ แต่พอเราเก็บมาทำยาเว้ย แต่เราทำเพิงหมาแง่นี่ก็ เออแม่งไม่ชื่อแม่งนั้นวะ นี่คือมันจะมีเลเซอร์ตัวหนึ่งอ่ะเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว ตรงนี้แมงมุมเยอะนะคุณ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยแมงมุมเยอะเว้ย ฝั่งนั้นน่ะฝั่งนั้นมันจะมีดอกไอ้มันมียุงก็จริงแต่ว่ามันจะมีดอกไม้พวกดอกไม้ไอ้นี่อยู่อ่ะพวกดอกไม้พวกเนี้ยผมจำไม่ผิดนะ ตอนนี้เลเวลผมยังไม่ถึงว่ะ มันจะเอามา craft พวกเกาะพวกอะไรได้นี่แหละ แป๊บนึงนะยา เอาไปเก็บอันนี้ใหม่นี่เยอะเลย เราต้องเอามาเพิ่มเลเวลให้เราเองตรงนี้ด้วยไงนี่ใต้ต้นเนี่ย มันมียุงนะเว้ย อีเพื่อวิเคราะห์เราจะวิเคราะห์อะไรก่อนดีวะ มันวิเคราะห์ได้ คือเลเวลถ้าเลเวลมันเยอะอะ เนี่ยเห็นปะมันจะได้โต๊ะ craft ได้อะไรมาเลยเว้ย level up เนี่ยเห็นปะมันก็ค่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยๆอ่ะ อ่ะอันนี้ก่อน มันได้ผ้าปิดตามา บอก15อะไรอีกอ่ะ อันนี้เหรอ แผ่นยาวติดตะปูลูกศร เนี่ยเห็นไหมมันหมดแค่นี้แล้วเว้ย ไหนดูดิว่าเราอ่ะได้อะไรมาบ้างความรู้ใหม่อ่ะค้อนเนี่ย ไม่ใช่อะไรอ่ะ หินเหรอ นี่เห็นไหมก็จะได้เป็นพวกเกาะพวกอะไรมาแล้วเนี่ย โต๊ะทำงานเพิงหมาแงนมาจากไหนวะ โต๊ะทำงานจริงๆตรงเนี้ย ไอเราต้องคาบขวานก่อน นี่ขวานเราต้องใช้อะไรวะ คืออะไรวะเนี่ย จะมืดแล้วเว้ย ไม่อยากให้ยุงเห็นเลยอะ ยุงมันตัวใหญ่นะเว้ย อ้าวชิปหาย นี่ดอกไม้อ่ะ เฮ้ยร่วง เกือบตาย นี่ ขึ้นได้เลยเปล่าวะ เออขึ้นได้เลย กีบดอกดอกไอดอกเลียเทอร์ อย่าให้ยุงแม่งเห็นนะเว้ย นี่ล็อกเลเทอร์โอ้ยดอกเลเทอร์เก็บมาเยอะอยู่นะ ผมกล้าพูดเลยเลเทอร์เก็บมาเยอะอยู่เหมือนกัน ไหนว่านี่ขึ้นตรงนี้ได้ ไม่ได้วะต่ำเกินไป ได้แล้วได้แล้ว เห็นไหมถ้าตรงนั้นอ่ะมันจะมีวางไว้ข้างล่างอยู่เว้ย อุ้ยเต่าทองนี่เอาเรื่องอยู่นะ แล้วน้ำมันแก่ละแค่นี้ยังไม่พอจริงๆนะเนี่ย ที่ผมเคยเล่นมา แค่นี้ยังไม่พอ แม้ตอนกลางคืนก็จะสวยแบบนี้เลย เฮ้ย ดูดิสวยนะ ก็โอเคครับการทดสอบหรือว่าอะไรหลายๆอย่างก็พอรู้แล้วว่าสตรีมมันดูโอเคนะครับมันดูโอเคอยู่ เราก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะดูผมสตรีมจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาสตรีมให้แบบเป็นหลักแหล่งเลยจริงๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ใครเข้ามาดูย้อนหลังหรืออะไรก็ตามเนาะขอบคุณครับผม